เมื่อข้ามไปยังโลกนารูโตะอุจิวะโทนันได้รับระบบสืบทอดมรดกตราบใดที่คนที่ยอมรับเขาตายเขาก็สามารถรับมรดกความสามารถทั้งหมดของผู้ตายได้ ดังนั้นผู้อาวุโสของโคโนฮะปฏิบัติอย่างเลวร้ายต่ออุจิวะเลยตัดสินใจเป็นผู้นำกลุ่มทำรัฐประหารหลังจากสามปี ติ้งได้รับการยอมรับจากกลุ่มอุจิวะสองปีต่อมาโทนันนี่คือหลักฐานการทรยศของตระกูลอุจิวะเมื่อทุกอย่างพูดและทำเสร็จแล้วว่ามันคือกลุ่มของคุณดังนั้นฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณฉันจะยืนอยู่ข้างหมู่บ้านเสมอในคืนแห่งโชคชะตานั้นโทนันยืนอยู่บนหินโฮคาเงะเฝ้าดูการทำร้ายของอุจิวะอย่างเย็นชาเขากางมือออกเพื่อขอบคุณของขวัญจากคนในเผ่าวันถัดไปท่านโฮคาเงะฉันหลั่งเลือดให้โคโนฮะและกลายเป็นดา บอของหมู่บ้านและนี่คือวิธีที่คุณปฏิบัติต่อกลุ่มผู้มีบุญโทนันคุณไม่เห็นด้วยเหรอฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรความเดือดดาลของการทำลายล้างกลุ่มนั้นเข้ากันไม่ได้วันนี้ฉันจะทำลายกลุ่มซารุโทบิและชิมูระเพื่อเอาใจดวงวิญญาณสมาชิกกลุ่มของฉันในสวรรค์นักล่าระดับสูงมักจะปลอมตัวเพื่อลดการป้องกันของเหยื่อ